สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง ขอเสนอ รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดอ่างทอง ประจำเดือนมกราคม 2568 เครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดอ่างทอง ในเดือนมกราคม 2568 บ่งชี้เศรษฐกิจโดยรวมหดตัว เป็นผลจากเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านอุปทาน หดตัว จากผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ 17.3 จากการจัดเก็บภาษีกิจกรรมด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ลดลง ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ 9.6 จากการทำเหมืองแร่และเหมืองหิน ปริมาณการใช้ไฟฟ้าด้านอุตสาหกรรม การผลิตและจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่ลดลง ผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 1.0 จากปริมาณผลผลิตสุกรและข้าวที่ลดลง เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ขยายตัวสะท้อนจากการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 28.6 การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 5.4 จากสินเชื่อสำหรับการลงทุนที่เพิ่มขึ้น การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 1.8 จากภาษีมูลค่าเพิ่ม และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ ที่เพิ่มขึ้น ด้านการเงิน พบว่าสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงินมีอัตราการขยายตัวของปริมาณสินเชื่อรวมสูงกว่าปริมาณเงินฝากรวม โดยปริมาณสินเชื่อรวมขยายตัวร้อยละ 13.6 สำหรับปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ 5.7 เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดอ่างทองอยู่ที่ร้อยละ 1.9 การจ้างงานหดตัวร้อยละ 2.3